พระอาจารย์พูดมาทั้งหมดนี้นี่คือนามธาตุนามธาตุที่พูดมานี้มันไม่มีตัวตนอยู่จริง ถ้าเรายึดในไอ้เสียงนี้เราจะติดอยู่ในกรงขังทันที อย่ายึดในเสียงนี้อย่ายึดในมโนภาพที่เรานึกอย่ายึดในมโนในอารมณ์ที่มันปรากฏอย่ายึดในอาการที่รับรู้ ให้รู้ว่าอาการเหล่านี้มันเป็นกรงขัง ที่ขังจิตพวกเราให้ติดอยู่ในกรงขังแห่งนามธาตุนี้ อย่าดีใจที่ได้เกิดมาเป็นสิ่งต่างๆเพราะนั่นเป็นกรงขังแห่งรูปธาตุ มันดีใจตรงไหน อู้ฉันรวยที่สุดฉันเป็นมหาเศรษฐี ดีใจทำไม มันเป็นกรงขังแห่งรูปธาตุและนามธาตุที่มันดีใจความดีใจพอใจนั่นคือกรงขังแห่งนามธาตุ ความสุขทุกประเภทนะนั่นคือกรงขังแห่งนามธาตุ ความทุกข์ ทุกประเภทนั่นคือกรงขังแห่งนามธาตุ อารมณ์เฉยๆอารมณ์สงบนั่นคือกรงขังแห่งนามธาตุ จงอย่ายึดแม้แต่ความเข้าใจนี้เพราะนี่คือกรงขังแห่งนามธาตุ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าสัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นอนัตตา รูปธาตุนามธาตุเป็นอนัตตา มันไม่มีอะไรเป็นเราแม้แต่ความเข้าใจแล้วเนี่ยบางคนว่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วก็เป็นนามธาตุเป็นกรงขัง อย่ายึดอย่าหลง อย่า อาศัยอีกเลยกรงขังเหล่านี้ มันกักขังให้จิตพวกเราติดอยู่ในวัฏฏะนี้มาเนิ่นนาน เสียงจำไว้นะเสียงที่พวกเราพูดอยู่ตลอดที่ว่าความคิดเนี่ยเสียงเนี่ยมโนภาพเนี่ยทั้งเสียงทั้งภาพทั้งอารมณ์ทุกประเภทแม้แต่อาการที่รู้นี้ ทั้งหมดนี้ เขาเป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่กระเพื่อมอยู่ในความว่างเปล่าใสๆรอบนอก ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราว่าเป็นของของเราพิจารณาลงไปดี เขาก็ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง ปรากฏตอนนี้สลายไปตอนนี้และหาตอนนี้ไม่เจอเลยอ่ะ เนี่ยเสียงที่พูดเนี่ยมันหาไม่เจอเนี่ย แล้วพูดตอนนี้มันหายไปแล้วตอนนี้ด้วย มันหาตอนนี้ยังไม่เจอเลยเพราะพวกเราพอพวกเราว่าตอนนี้อยู่ไหนมันจะมีเสียงนี้มาพูดว่าก็นี่ไงตอนนี้ นี่ไงเพิ่งพูดไปนี่ไง เห็นไหม กำลังพูดอยู่ มีแต่เสียงนี้พูด พูด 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 พูดให้ค่าว่าตัวเองอยู่ตรงนี้ ตัวเองกำลังพูด ตัวเองคือรูปร่างแห่งเสียง แต่เสียงมันไม่เคยมีรูปร่าง แล้วมันก็ไม่มีตัวตน แล้วมันก็ไม่เคยให้ค่ากับอะไรอะไรได้จริงๆ จะเรียกอะไรมันไม่มีชื่อไอ้สิ่งนั้นน่ะ แต่ไอ้เสียงนี้มันตั้งให้กับทุกอย่างว่าเราเป็นชายเป็นหญิง สิ่งนี้มันไม่ใช่ชายไม่ใช่หญิง แล้วมันก็ไม่มีชื่อ เสียงนี้มันสร้างสมมุติทุกอย่างให้ค่ากับทุกอย่าง เรียกว่า นามธาตุให้ค่ารูปธาตุ นามธาตุให้ค่านามธาตุ นามธาตุสร้างวัฏฏะสงสารแห่งกรงขังนี้ จิตได้มาอาศัยเนิ่นนาน บัดนี้จิตดวงนี้ได้ตื่นแล้ว ไม่โง่อาศัยอยู่ในกรงขังแห่งรูปธาตุนามธาตุอีกต่อไป แกกับข้าขาดกัน นี่จะเป็นชาติสุดท้ายแห่งเรา เราจะแผ่องค์ความรู้แห่งความบริสุทธิ์แห่งธรรมธาตุนี้ออกไปให้ครอบอนันตจักรวาล ขอให้ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย จงรู้แจ้งในสัจจะนี้เถิดว่าความคิดนึกอารมณ์อาการรู้นี้มันเป็นทุกข์เป็นวัฏฏะเป็นการเกิดไม่รู้จบรู้สิ้น จงอย่ายึดในอาการเหล่านี้อีก จงแจ้งในสัจจะนี้บรรลุธรรมโดยฉับพลัน จงมารวมใจเป็นหนึ่ง หรือสัตว์ขนสัตว์ไปด้วยกันเถิด สาธุ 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 พวกเราจงแผ่ความรู้นี้ จงกระจายธรรมะพระอาจารย์ให้ผู้คนได้รู้มากๆ เพราะเป็นวิชาจิตวิชาเดียวที่ไม่เคยมีใครมาพูดให้มันเคลียร์ อาจารย์อธิบายเคลียร์มากแล้วในเทปนี้ฟังมากๆ จะบรรลุธรรมได้ทุกคน อ่ะ ก็สมควรแก่เวลา ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอให้พวกเราทั้งหลาย ผู้ตั้งสัจจะเด็ดเดี่ยวว่าจะไม่เกิด ผู้ที่มีมรรคผลนิพพานเป็นเป้าหมาย ผู้ที่มีอนัตตาเป็นสรณะ ขอให้แจ้งในธรรมบรรลุธรรมโดยเร็วโดยฉับพลันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ